สวัสดีครับหนึ่งในปัญหาหนึ่งที่ทำให้มือถือ Android นะครับช้าก็คือมันมีพื้นที่ว่างเนี่ยไม่พอหรือใกล้จะเต็มแล้วนะครับวันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถคืนพื้นที่ว่างให้มือถือ Android และยังเพิ่มความเร็วสามารถหาไฟล์ใหญ่ๆในเครื่องได้อย่าง ง่ายดายนะครับเพื่อเราจะกำจัดมันออกไปในกรณีที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้แล้วนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเราโหลดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ให้กดอนุญาตก่อนนะครับแล้วแอปจะใช้เวลาในการสแกนหา ไฟล์ cache ไฟล์สิ่งที่เป็น ไม่จำเป็นในเครื่องนะครับรอพักหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องเราแล้วก็จำนวนแอปพลิเคชันที่ลงอยู่ในเครื่องเรานะครับ แนะนำว่าอย่าย่อหน้าจอนะครับให้เปิดหน้าจอนี้ค้างไว้นะครับรอแอปจนแอปทำงานเสร็จนะครับ เมื่อแอปเนี่ยได้ทำงานเสร็จแล้วนะครับก็ จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรง ของผมเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะโชว์ขึ้นมาว่ามีแอปตัวไหนบ้างที่มี cache ซึ่งของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอแอปเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าผมได้ทำการลองเคลียร์ cache ลองใช้งานไปแล้วนะครับก่อนที่จะอัดคลิปนี้นะซึ่งจริงเนี่ยจะเจอเยอะกว่านี้นะครับหน้าที่ของเราก็คือให้กดล้าง cache นะครับแล้วก็แอปตัวนี้นะครับหลังจากที่เราล้าง cache ตามปกติไปแล้วเนี่ย มันจะมีการทำความสะอาดแบบล้ำลึกนะครับในหน้าถัดไปนะครับอย่าเพิ่งปิดแอปนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับในหน้านี้นะฮะก็จะเป็นการแสดงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับแอป กับ ไฟล์ต่างๆนะครับว่ามี APK ที่โหลดค้างอยู่ไหมนะครับถ้าเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ก็แสดงว่าได้ถูกเคลียร์ทิ้งไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมลองใช้แอปนี้ก่อนที่จะอัดคลิปนี้นะครับเพราะนั้นไฟล์กับขยะต่างๆอาจจะมีเหลือน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเจอเยอะกว่านี้นะครับตรงนี้เราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าจะมี ขนาดไฟล์นะครับให้ดูตัวที่เป็นจิกะไบต์เป็นหลักนะครับแสดงว่า เป็นแอปที่ เป็นไฟล์ที่กินพื้นที่ ในเครื่องของเราเนี่ยไปเยอะนะครับเนี่ยก็เราดูนะครับตัวไหนที่เราไม่ใช้ได้เนี่ยอย่างพวกนี้เป็นพวก ROM ที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมลงไปแล้วก็ กดที่รูปไฟล์นะครับแล้วเราก็แตะที่รูปขยะไปนะครับแล้วก็จะเป็นการคืนพื้นที่ว่างนะครับให้ตัวเครื่องของเรานะครับนี่ก็ได้ไปอีกหลายจิกะไบต์เลยนะครับแล้วก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามี อะไรอีกบ้างนะครับไฟล์เสียงไฟล์จากกล้องนะฮะนี่นะครับพวกจิกะไบต์เนี่ยสำคัญนะครับพวกไฟล์จากกล้อง ลองกดเข้ามาดูนะครับในแต่ละหัวข้อว่ามีไฟล์ที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้งานแล้วหรือเปล่านะครับอย่างนี้ก็เป็นพวกคลิปวิดีโอที่ผมอัดมานะครับก็ถ้าเพื่อนๆเจอวิดีโอที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วก็แตะเลือกแล้วก็ลบทิ้งออกไปได้เลยนะก็กดเข้าไปดูทุกอันนะครับทุกอันว่าไฟล์ขนาดใหญ่อยู่ที่ไหนนะครับมีแอปพลิเคชันอะไรที่แบบว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้งานแล้วนะครับถ้าใช้งานแอปพลิเคชันนี้ตอนกลางคืนนะครับเราก็สามารถทำการเปิด Dark Mode ได้นะครับโดยการแตะที่รูป พระจันทร์เนี่ยนะฮะก็จะเป็น dark mode ขึ้นมานะครับ นะฮะก็จะสบายตาไม่แสบตานะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยเคลียร์พื้นที่ว่างหน่วยความจำในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปว่า ปัญหาหนึ่งที่ทำให้แอปพลิเคชันมันช้าในมือถือ Android ก็คือพื้นที่ว่างมันเริ่มเหลือน้อยนะครับพอพื้นที่ว่างมันเหลือน้อยเนี่ยเครื่องมันก็เริ่มทำงานได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ ไม่มีพื้นที่ว่างในการสร้าง cache ไฟล์ใหม่นะครับ ไม่มีพื้นที่ว่างในการ swap ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเคลียร์พื้นที่ว่างให้เหลืออยู่ เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลานะครับ หวังว่าจะชอบแอปพลิเคชันนี้นะฮะชื่นชอบแอปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ